ความงมงายเนี่ยที่เราบอกว่างมงายเนี่ยงมงายก็คือเชื่อในสิ่งหนึ่งโดยที่ไม่พิสูจน์เชื่อแต่พิสูจน์ไม่ได้แต่ถ้าเชื่อและพิสูจน์ได้เขาไม่เรียกว่าความงมงายครับเขาเรียกสิ่งที่มีเหตุผลครับเนื่องด้วยเหตุนี้ในคัมภีร์อัลกรุอานที่มุสลิมเชื่อว่าเป็นคัมภีร์ที่พระเจ้าได้ประทานมาและพิสูจน์ด้วยไม่ได้งมงายถ้างมงายพิสูจน์ไม่ได้แต่นี่เราพิสูจน์ได้บางคนคิดไม่ถึงพิสูจน์ยังไงก็มาเรียนสิครับมันเหมือนกับเราเรียนวิชาอะไรสักอย่างที่เรารู้ดีเลยแต่เด็กอนุบาลเด็กปสองมานั่งเถียงกับเราอะไรเนี่ยเป็นไปได้ยังไงเราก็ลูบหัวเด็กน้อยเอ้ยมาเรียนแล้วจะรู้ก็เหมือนกันครับบางคนเป็นเด็กอนุบาลครับกับกุรอานเนี่ยเพราะฉะนั้นท่านมาพิสูจน์คนรับอิสลามมาเป็นพันเนี่ยคิดว่าเขาไม่พิสูจน์หรอครับว่ากุรอานเนี่ยมาจากพระเจ้าพิสูจน์เรียบร้อยแล้วอย่างมั่นใจจึงมารับอิสลามได้คิดว่าเขาโง่ๆหลงเชื่อเชื่ออะไรกันแบบง่ายๆแล้วก็มารับอิสลามเลยครับใครที่อยากจะรู้ว่าพิสูจน์อย่างไรเนี่ยเข้าไปดูหัวข้อใน YouTube ที่ใช้ชื่อว่าอิสลามกับวิทยาศาสตร์แบบย่อพิมพ์แค่นี้แหละแล้วก็พิมพ์ชื่อผมชารีฟ วงศ์เสงี่ยมเดี๋ยวก็ขึ้นคลิปไม่นะไม่ไม่เกินครึ่งชั่วโมงแล้วก็ไปฟังดูเราจะรู้ว่าเราพิสูจน์ได้